หลากถ้อยร้อยทำนอง หลากมิติภาษา หลากลีลาวรรณคดี หลากวิถีคติชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังหลากถ้อยร้อยทำนองในตอนนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุพันธุ์วณิชเป็นผู้ดำเนินรายการในตอนนี้ขอเสนอเรื่องบัณฑิตไม่ควรคบกับคนพาล ก็มีโครงนะว่า ฝูงหงส์หลงเข้าสู่ฝูงกา สีหราชเคียงโคนาคลาดเคล้า ม้าต้นระคนลาเลวชาตินักปราชญ์พาลพาเต้า สี่นี้ไฉนงาม เมื่อเราแปลคำศัพท์เนี่ยนะหงส์ก็คงเข้าใจนะคะเมื่อฝูงหงส์เนี่ยหลงไปสู่ฝูงกาสีหราชก็คือพญาสิงโตหรือราชสีห์นะคะคลาดเคล้าก็แปลว่าเดินเคลียร์คลอกันไปนะฮะม้าต้นละคนลาม้าต้นคือม้าพระที่นั่งนะคะเต้าก็แปลว่าไปเมื่อเราแปลโครงบทนี้เราก็จะได้ใจความว่า หงส์ซึ่งหลงเข้าไปอยู่ในฝูงกานะคะหรือว่าราชสีห์เดินเคียงคู่ไปกับโคนานะคะม้าทรงของพระราชาอยู่ปนอยู่กับฝูงลาเนี่ย ดูไม่งามนะคะบัณฑิตกับคนพาลเนี่ยไปด้วยกันเนี่ยสี่สิ่งนี้ไม่งามเลยนะอันนี้เป็นความเปรียบเทียบนะคะฝูงหงส์ก็หมายถึงบัณฑิตกาก็คือคนพาลราชสีห์ก็เป็นบัณฑิตโคนาก็คนพาลม้าทรงก็เป็นบัณฑิตเนี่ยนะฝูงลาก็คนพาลคือถ้าเราเห็นหงส์เขาอยู่กับการาชสีห์อยู่กับโคนาม้าทรงอยู่กับ ฝูงลาหรือบัณฑิตอยู่คนพาลเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะคือบัณฑิตไม่ควรคบกับคนพาลนั่นเองนะคะ หลากถ้อยและทำนองในตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับรายการหลากถ้อยและทำนองได้ใหม่ในตอนหน้าดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุพันธุ์วณิชขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หลากถ้อยร้อยทำนอง โดยภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสถานีวิทยุจราจรเพื่อสังคม เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า